ซินเจียอยู่อีซินนี่หวกชัย ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Piewsuay อีกเช่นเคยค่ะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปเป็นระยะหนึ่งนะคะ วันนี้กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ กลับมากับชุดกี่เพ้านะคะต้อนรับเทศกาลตรุษจีน 2021 กันค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งหน้ากันเลย วันนี้นะคะเบลจะลงรองพื้นเป็นของ Cosme Beauty นะคะ เป็น 2 เบอร์เลยนะคะเพื่อนๆเบลจะลงไป 2 เบอร์ ก็จะเป็นเบอร์ 01 แล้วก็เบอร์ N1 นะคะ 01 ก็คือผิวขาว N1 ก็คือผิวกลางนะคะเบลจะใช้เจ้า 2 ตัวนี้ผสมกันเลยนี่นะคะเบลก็จะ warm ไปที่หลังมือแบบนี้นะเพื่อนๆ warm ไปที่บริเวณหลังมือแบบนี้ และหลังจากนั้นก็ลงไปที่บริเวณผิวหน้าของเราได้เลยนะคะ ซึ่งเบลได้ทำการลงสกินแคร์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆตุ๊บๆๆๆโอเค ทุกคนวันนี้นะคะจะลงกับฟองน้ำตัวนี้ ฟองน้ำตัวนี้นุ่มมากนะคะ ทุกคนค่ะนี่นุ่มมากๆนุ่มแบบ อู้ดูความนุ่มเขาดิ ลงด้วยฟองน้ำแป๊บเดียวก็คือแบบตึบทั้งหน้าทุกคนแล้วฟองน้ำอ่ะไม่กินรองพื้นเลยนะจะบอกให้พักหลังๆมาเพื่อนๆจะเห็นจะใช้ เจ้าตัวฟองน้ำตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ลงผิวบ่อยมากๆเลย ถ้าใครสังเกตดีๆจะเห็นจะใช้ฟองน้ำรุ่นนี้ลงผิวหน้าบ่อยมาก ซึ่งเขาเป็นอะไรที่แบบว่าลงแบบแป๊บเดียวก็คือตึบอะทุกคนเห็นไหมตึบไหมล่ะดูดิแป๊บเดียวลงไปให้ทั่วเลยดูสิคะเพื่อนๆอู้ อาจจะดูขาวผ่องเป็นยองใยกันนิดนึงเนาะนี่เดี๋ยวให้รองพื้นมันเซ็ตเข้ากับผิวก่อนนะคะในกล้องมันอาจจะขาวไปหน่อยนะทุกคนด้วยไฟเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะใจเย็นเนาะในกล้องมันค่อนข้างที่จะแบบขาวมากๆเลยดูดิ <laughs> โอเค นี่รองพื้นแล้วรองพื้นตัวนี้ก็แบบตึบมากทุกคนดูดิแป๊บเดียวใช้ฟองน้ำตัวนี้นะคะ ลงรองพื้นไปที่บริเวณผิวหน้าก็คือแป๊บเดียวทั่วทั้งหน้าแล้วอะทุกคนทั่วทั้งหน้ามากๆเลยนะคะสำหรับแป้งวันนี้นะคะไปเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะสสิ Mellow Foundation Powder นะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 02 นะคะเพื่อนๆเป็นสีลาเต้นะคะ เดี๋ยวเบลจะลงเซตไปที่บริเวณรองพื้นนะคะ แดงเข้ากับเสื้อเลยไหมค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆใช้บัตรจิ้ม แล้วก็เคาะออกนิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆลงไปที่แตะไปที่บริเวณนี่ตรงนี้ของเรานะคะ ตรงแก้มด้านบนแล้วก็ให้ขึ้นไปถึงประมาณนี้นิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวจะขอ contour หน้าก่อนก็คือไม่ไหวละหน้าไม่มีมิติลี้ลับอะไรเลย วันนี้นะคะเจ้าตัว contour นะคะเราจะเลือกใช้เป็นของ Bro It นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวมาเขียนคิ้วกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบลจะใช้แต่งตาเป็น palette ตัวนี้เลยนะคะ Leopard ของมิคาร่านะคะเพื่อนๆค่ะ จะใช้เป็นสีแบบน้ำตาลแดงๆหน่อยนะคะ ต้อนรับแบบว่าให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนแต่งหน้าไปรับอั่งเปากันนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันได้เลยจ้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับลุคตรุษจีน 2021 ของเปียวในวันนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้เลยซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอให้ตรุษจีนปี 2021 นี้เพื่อนๆเฮงเฮงรวยรวยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Piewsuay ไว้ด้วยนะคะ ไว้ดูกันว่ารอบหน้าเปียวจะชวนเพื่อนๆไปแต่งหน้ากันแบบไหนอีกนะจ๊ะสำหรับวันนี้เปียวขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ